กับงานเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ร้านเครื่องเสียงรถยนต์อุบลราชธานี หากลูกค้าสนใจ มั่นใจในเรานะครับ Autotech CarDesign ถนนเลี่ยงเมืองตรงกันข้ามกับปตท.วนารมนะครับ ต่อเข้าชุดกับ control พวงมาลัยนะครับในรถกระบะ Isuzu โฉมปี 2012 ขึ้นมานะครับ ในชุดนี้ ของเครื่องเล่นรุ่นนี้นะครับมีระบบ Equalizer ทั้งหมด 48 ย่านความถี่นะครับ พร้อม วงจรเสียงระบบ DSP ยกระดับเวทีเสียง ไว้ตำแหน่งไหนของรถก็ได้นะครับหาจุดตก จุดเด่นของนักร้อง นะครับ มีระบบ Electronic Crossover นะครับก็คือตัดความถี่หน้าที่การทำงานของตัว ลำโพงแต่ละ คู่นะครับให้ทำงานที่ความถี่ที่เหมาะสมกับตัวขนาดของลำโพง และมีชุด control ชุด sub bass นะครับแล้วก็ตัวตัดความถี่ แบ่งหน้าที่การทำงานของตัวชุดเบส ครับ ในระบบเสียงเนี่ยคือครบสมบูรณ์แบบ เลยนะครับตัวนี้มีทั้ง Equalizer มี Electronic Crossover แล้วก็วงจร DSP ยกระดับเวทีเสียงครบเครื่องในเครื่องเดียวจบนะครับราคาไม่ถึง 10,000 บาท มีปุ่มปรับโทนสีให้เหมาะสมกับชุดสีไฟหน้าปัดรถนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือเป็นเครื่องเล่นจอ Android ดังนั้น ตัวนี้เมื่อเราปล่อยสัญญาณ Hotspot นะครับจากมือถือเราให้กับตัวเครื่องเล่นนะครับเราสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆได้โดยการโหลดแอปของตัว สิ่งที่เราต้องการเข้ามาเล่นในตัวเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรืออื่นๆนะครับสมัครเข้า Play Store ก่อนนะครับ อย่างตัวนี้เราจะ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับต้องเป็น ตัวอีเมลของลูกค้าเอง ตอนนี้ผมจะเข้า YouTube ทาง Chrome นะครับ ซึ่งเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่สามารถเลือกชม YouTube ได้ ครับ ดูหนังฟังเพลงผ่านเครื่องนี้ในเครื่องเดียวจบเลยนะครับ ครบสมบูรณ์แบบเล่น Google Map พิมพ์หาชื่อสถานที่ต่างๆได้ครบหมดจบในเครื่องเดียวนะครับ กับงานติดตั้งซึ่งรุ่นนี้ เป็นจอ 1080p IPS แท้นะครับภาพสวยทุกมุมมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มุมต่ำมุมซ้ายขวา ของผู้นั่งในแต่ละตำแหน่งรถนะครับภาพยังสีสวยคมชัด สนใจติดต่อเราได้นะครับ 0636499956 นะครับ หรือ ID เป็นเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ